2 ข้อเสียของคนที่อ้วนเรื้อรัง หลายคนบอกว่าอยากมีแรงบันดาลใจอ่ะนอกจากแบบแค่หุ่นสวยเนี่ยมีเรื่องอื่นไหมผมอยากจะมีแรงบันดาลใจให้ง่ายๆนะครับคือผม research มาเรียบร้อยแล้วถ้าคุณบอกว่ามีแรงบันดาลใจแง่บวกเพื่อให้หุ่นดีเนี่ยคุณไม่สามารถลดความอ้วนได้ผมมีแรงบันดาลใจแง่ลบให้นะครับปกติแล้วเนี่ยเขาพบว่าคนที่อ้วนเรื้อรังนานๆนะครับตั้งแต่ 5 ปี 10 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิด 2 โรคด้วยกันครับโรคแรกคือหลอดเลือดสมองและหัวใจตีบหลายคนบอกมันเกี่ยวตรงไหนคนผอมก็เป็นหลอดเลือดสมองตีบได้คนผอมก็เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบได้ทำไมต้องมาโฟกัสคนอ้วนนะครับเขาพบว่านะคนอ้วนเนี่ยถ้ารอบเอวเกินกว่า 35 นิ้วขึ้นไปเขาพบว่านี่สมมุติว่าเป็นหลอดเลือดนะครับเวลาที่มีไขมันในช่องท้องไขมันในช่องท้องเนี่ยจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารบางอย่างที่เป็นสารเกี่ยวกับการอักเสบสารเกี่ยวกับการอักเสบมันจะทำให้ผนังหลอดเลือดตรงนี้เกิดการอักเสบพอผนังหลอดเลือดเกิดการอักเสบเสร็จปุ๊บตรงไหนมีการอักเสบคอเลสเตอรอลจะมาแปะได้ง่ายขึ้นแปะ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 จนกระทั่งมันทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีช่องตรงนี้น้อยลงพอช่องตรงนี้น้อยลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะทำให้รูของเส้นเลือดที่เลือดจะวิ่งผ่านเนี่ยมันจะน้อยลงเพราะเมื่อไหร่ก็ตามรูนี้เหลือต่ำกว่า 3% เมื่อไหร่รูนั้นก็จะตีบได้ง่ายขึ้นดังนั้นคนที่อ้วนจึงมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจตีบเร็วขึ้นผมยกตัวอย่างง่ายๆปกติถ้าคุณเป็นคนผอมคุณอาจจะเป็นหลอดเลือดสมองตีบตอนอายุ 70แต่พอคุณเป็นคนอ้วนคุณอาจจะย้ายจากตอนอายุ 70 ลงมาเหลืออายุแค่ 50 หมายความว่าอายุคุณจะสั้นลงเนื่องจากคุณอาจจะเป็นหลอดเลือดสมองและหัวใจตีบนี่คือหนึ่งเรื่องนะครับถ้าคุณมีแฟนมีเพื่อนมีพ่อมีแม่มีญาติมีลูกหรือใครก็ตามนะครับที่เขาไม่ค่อยอยากลดความอ้วนลองเอาคลิปนี้ให้เขาดูนะครับข้อที่2นะที่เป็นความเสี่ยงสุดยอดมากเลยแล้วหลายคนไม่รู้คือคนที่มีรอบเอวมากกว่า 35 นิ้วจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งมากกว่า 11 ชนิดใช่คนผอมก็เป็นมะเร็งได้ผมไม่เถียงนะครับแต่เขาพบว่าคนอ้วนจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งมากขึ้นเช่นเดียวกันครับเวลามีการอักเสบเรื้อรังในร่างกายเนื่องจากเรามีไขมันในช่องท้องมันจะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งมากมายผมเคยทำไลฟ์ครั้งนึงแล้วผมไม่แจ้งรายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวน่าเบื่อนะ11 ชนิดแต่รู้แค่ว่าไอ้11 ชนิดเนี่ยคุณเอาแค่นี้ถ้าคุณผอมลงนะครับไม่ต้องผอมมากก็ได้เอาแค่รอบเอวต่ำกว่า 35 นิ้วก็พอคุณจะลดโอกาสการเป็นหลอดเลือดสมองและหัวใจตีบหมายความว่าอายุคุณจะยืนยาวไปอีกอย่างน้อยก็ 10-20 ปีถ้าคุณนะครับลดรอบเอวลงมาต่ำกว่า 35 นิ้วไม่ต้องแบบผอมเหมือนผมก็ได้ 30 นิ้วไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้คุณจะลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้ถึง 11 โรคโอ้โหยิ่งกว่าทำประกันอีกนะครับดังนั้นใครก็ตามนะที่กังวลว่าตัวเองเนี่ยไม่มีแรงบันดาลใจเลยเอาแรงบันดาลใจเรื่องหลอดเลือดสมองตีบหลอดเลือดหัวใจตีบแล้วก็เรื่องมะเร็ง 11 ชนิดนี้ไปนอนคิดดูครับว่ามันคุ้มไหมถ้ามันคุ้มเสร็จปุ๊บคุณเริ่มเลยครับเอารองเท้ามาวางเอาถุงเท้ามาวางเอาเสื้อกางเกงมาวางนะครับเอาชุดชั้นในมาวางครับไว้ปลายเตียงพอคุณลุกขึ้นมาคุณจะได้รู้ว่าเนี่ยฉันจะเริ่มต้นวินาทีนี้เลยนะครับรักทุกคนใครชอบไอเดียดีๆแบบนี้ก็เจอกันส่วนใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยการลดความอ้วนมันยากผมบอกเลยว่า เทคนิคการลดความอ้วนที่คน 99% ไม่รู้นะมีคนเรียนเกือบ 2,000 คนนะถ้าคุณสนใจนะคอร์สนี้คุณจะกินของอร่อยได้ทุกเช้าครับคอร์สนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบกินของอร่อยเราเจอกันครับคุณพิมพ์คำว่า CF ตัว C แล้วก็ตัว F แล้วก็รอไปคุยกับทีมงานว่ามันคุ้มไหมผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับจากปกติเนี่ย 12,000 บาทนะผมให้เลย 8,111 บาทแคปหน้าจอตรงราคานี้นะครับแล้วคุณก็ไปส่งให้ทีมงานผมเลยนะครับผมรักทุกคนที่ฟังผมอยู่ว่าผมอยากบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณจะผอมมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับแต่ถ้าคุณผอมคุณจะสามารถนะครับมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อีกยาวๆรักทุกคนครับแล้วเจอกันในคอร์สนะครับสวัสดีครับ